ครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ผมจบตัวเลขไปแล้วนะครับมาที่ตลาดนัดก็มาหาพักพวกกันอันนี้ใครสั่งผมไว้ เดี๋ยวผมติดต่อไปนะ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกแท้ทันนะปี55เนื้อทองฝาบาทปั๊มนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับสวยงามมากครับ แรงบันดาลใจน่าจะมาจากเหรียญหลวงปู่สุขนะเหรียญนี้นะท่านผู้ชมวัดปากคลองมะขามเท่านะคล้ายๆออกแบบคล้ายกันเลยนะครับ อ่ะได้ไปหนึ่งเหรียญแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ เหรียญนี้ผมจำไม่ได้ว่าท่าน พลตำรวจตรี ขุนพันธลักษณ์ราชเดชปลุกเสกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่ารุ่นนี้ไหมนะครับถ้าใช่รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับถือว่าสภาพสวยดี ทีมงานก็แบ่งปันเสมอนะครับพักพวกมาหากันวันนี้ยังไม่ได้ทานน้ำเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญลักษณะนี้อันนี้ปู่โตเสกไหมเสีย หลังคิดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับเป็นเนื้อทองแดงลักษณะลมมันปูนะครับเบสิกดูง่ายๆนะครับปี2521นะท่านผู้ชมนะ อ่ะรายการต่อไปเหรียญนี้ครับทีเด็ด99ครับเป็นเหรียญรุ่นแรก นี่นะครับเพชรบูรณ์นะครับหลวงพ่อทบเสกครับนี่ จริงเท็จประการใดเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงที่ผมอัดคลิปนี้ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับเป็นพระผิวหิ่งๆนะครับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อบึง 3,000 นะครับ นี่ครับขอบตัดเบสิกแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับนี่ ด้านหลังจะเป็นผิวหิ่งนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับว่ากันว่าหลวงพ่อทบวัดชลแดนนะครับร่วมปลุกเสกครับอ่ะดูอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นพระแท้เบสิกอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญที่ผมชอบมากครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ3รอบรัชกาลที่9นะครับปี2506อาจารย์ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่เฮียงวัดป่าท่านผู้ชมนะครับ โอ้มาเยอะนะครับท่านผู้ชมพิธีใหญ่เลยนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับแต่ว่าออกตามสภาพนะครับพระดีพิธีใหญ่ไม่ควรพลาดนะครับทองคำนี้เล่นกันเป็นแสนนะท่านผู้ชมนะส่วนลักษณะเนื้ออัปปาก้านี้นะครับมีเก๊ออกมาหลายฝีมือนะครับ มีเทคนิคการดูเดี๋ยวผมไปแบ่งปันความรู้นะครับเอาใหม่ครับท่านผู้ชมรายการนี้ก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับสภาพสวยมากนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับสวยงามเหลือเกินนะครับแบบนี้เลยผิวหิ้งแท้ตาเปล่าเลยนะแบบนี้นะได้มาลักษณะ2รายการส่วนรายการนี้นะครับเป็นพระผงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาพร้อมกล่องแบบนี้ครับ เอาว่านะครับพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนี่เนื้อดีมากท่านผู้ชมนะครับใครเคยส่องนี่จะหลงไหลนะแบบนี้แท้ทันแน่นอนนะครับก็ได้ไปอีกหนึ่งรายการนะครับมาพักพวกกันนะส่วน2รายการนี้เป็นอื่นไปไม่ได้ครับวัดดวงแน่นอนครับแบบนี้นะท่านผู้ชม แบบนี้วัดดวงแน่นอนยังไม่ทราบที่ผมไม่ตีเป็นที่ไหนนะครับท่านอยากจะเช่าท่านก็วัดดวงไปนะครับบ้านเก่าและเสาโยเป็นลักษณะพระผงสุพรรณเนื้อผงน้ำมันนะครับ แต่บางท่านอาจจะรู้แล้วแหละนะครับแต่ว่าบางทีก็อาจจะดูไม่เหมือนกันผมก็ save ตัวเองไว้ก่อนผมก็ขายวัดดวงเลยนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จลักษณะคะแนนนะท่านผู้ชมแต่ว่าเนื้อหานี่โอ้ยหนึกนุ่มเหลือเกินนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเลี่ยมติดแบบนี้นะ
ร้อยเดียวครับ
แล้วก็ท่านไปดูว่าเป็นที่ไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านดูแค่นี้ก็นะครับ คือพระสมเด็จเล่นแค่ชอบรับผิดชอบตัวเองนะครับเนื้อหาแบบนี้แหละท่านผู้ชมบางทีผมเอาเหรียญไปลงเขาก็ไม่เช่ากันหรอกนะครับ เขาจะมีคนชอบพระสมเด็จพระลึกลับนะครับกินตับทั่วไทยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเป็นพระเหรียญก็จะมีลูกค้าชอบพระเหรียญรับประกันพระแท้ตลอดชีพมีหลากหลายนะครับลูกค้าผมนี่นะเรามาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผมอยู่ตลาดนัดนะวันนี้ก็เสื้อผ้าก็มาหลากหลายเลยทีเดียวผมนั่งอยู่บริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะก็มีลูกค้ามาหาผมไปเช่าได้ทุกที่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมมีนะครับ connection หลายที่เลยทีเดียวจังหวะวัดดวงก็ต้องวัดดวงนะครับจังหวะกัดฟันเช่าก็ต้องกัดฟันเช่านะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปวัดดวงเต่าหลวงปู่หลิวมาองค์หนึ่งครับราคาสถิติสโมสรนะครับถ้าพลาดก็คือพลาดเลยไม่ว่ากันนะครับถือว่าตัวเองดูเองนะครับดูในเลี่ยมเลยนะเมื่อกี้นะ อ่ะรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อทบเสกครับเหรียญนี้นะครับมีแบบนี้เลยนี่ครับหลังจะเรียบๆแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับศูนย์กว่าๆแล้วมั้งนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะจริงเท็จประการไหนท่านไปดูอีกรอบหนึ่งฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับ ขึ้นชื่อว่านะครับหลวงพ่อทบเสกนี่โอ้ยสายเหนียวท่านผู้ชมนะครับเพชรบูรณ์นะครับแบบนี้ นะครับถือว่าสภาพก็ผิวหิ่งๆนะครับ นี่ครับการแกะการเกาบล็อกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญ3รอบรัชกาลที่9พระดีพิธีใหญ่ปี2506ครับเนื้ออัลปาก้านะครับแบบนี้ทองคำนี่ไปเป็นแสนแล้วนะครับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสกนะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่านะครับและพระเกจิชื่อดังมาเยอะท่านผู้ชมดูไม่หวาดไม่ไหวท่านผู้ชมนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับเป็นนะครับทางด้านของเหรียญข้าวหลามตัดสภาพแชมป์เลยนะท่านผู้ชมผมไม่แกะก็แล้วกันนะ อันนี้เป็น เหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับนี่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่ ถ้ามันจะมีรุ่นหนึ่งพลตำรวจตรีขุนพันธลักษณ์ราชเดชปลุกเสกซึ่งเป็นสายโอ้คงกระพันชาตรีสายเหนียวเลยนะครับนายตำรวจสายเหนียวผมชอบมากนะผมเก็บสายนี้เยอะนะครับรุ่นนี้ผมไม่ค่อยได้เช่านะครับแต่เป็นพระแท้เบสิกส่วนรายการนี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายสบายอกสบายใจนะครับปี2521ครับหลวงปู่โตบ้านประดู่ชิมพีปลุกเสกตามประวัติจริงหรือไม่เป็นอย่างไรท่านไปชมอีกรอบหนึ่งผมอัดหน้างานผมไม่มีสคริปต์นะครับส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเหมือนมีชีวิตครับปี55ใครสั่งผมไว้ครับติดต่อมาด่วนเลยนะท่านผู้ชมนะนานๆทีผมเจอรอบหนึ่งครับพระพวกแบ่งมาให้ผมก็นะครับพอมีค่ากับข้าวผมก็ขายแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ทุกรายการพระเหรียญผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพทุกรายการแต่ว่าเป็นพระผงอันนี้ผมก็รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะเพราะเป็นพระเกจินะครับแต่ว่าเป็นพระลึกลับกินตับทั่วไทยนี่ก็ต่างคนต่างดูนะท่านผู้ชมนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ หวังว่านะครับท่านผู้ชมจะชอบนะครับหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพหรือส่งสติกเกอร์ใต้คลิปของผมที่ทำไหม แต่ว่าหากท่านไม่ชอบผมต้องกราบขออภัยนะครับยังไงก็นะครับนี่นะครับเล่นพระก็แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับบางท่านก็จะไปอัดคลิปเกี่ยวกับการ เข้าป่าหาเห็ดหาอะไรเนาะช่วงนี้เนาะแต่ผมก็นะครับ creator เกี่ยวกับพระเครื่องก็จะมาอัดคลิปมาฝากท่านผู้ชมเป็นลักษณะนี้แหละครับ เรามาก็นะครับมาหาพระพี่ๆก็มาหาพระอยู่หลายท่านก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งผู้รับชมทั้งผู้อัดคลิปทั้งคนขายพระ ทั้งนะครับท่านผู้ชื่นชอบวงการพระเครื่องก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินไหลคองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม